สบายดี สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้กะมาพบพ้อกับสาวหลงอีกแล้วเนาะ สาวหลงกะได้นั่งรถไถออกไปจูดสวน ปลูกผัก ปลูกหมากแตง ออกไปนากะ นาที่สาวหลงได้กินปลาเมื่อวานนี้แหละท่านผู้ชม นาป้า ได้ย่าง บ่ได้ย่างออกมื้อนี้ ได้ขี่รถไถออก ทางไถ อ้ายเป็นผู้ขับรถ บ่ได้ย่าง เมื่อวานนี้ย่างเมื่อยๆ มันแดด บรรยากาศก็โคตรแดดเลยมื้อนี้ เวลาก็ประมาณ 12 โมงกว่าๆ นะท่านผู้ชม แดดแฮงๆ อากาศก็หน่อยฮ้อนหน่อยหนาวอยู่ อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อท่านผู้ชม ทางที่เฮาสิไปกะมีป่ามีหยังคือเก่าเลยท่านผู้ชม ป่ากะต้นไม้กะมีแต่ต้นไม้น้อยๆ ดอก ต้นไม้ใหญ่กะบ่หลาย เพราะว่าเพิ่นตัดไปเฮ็ดเฮือน บางคนกะตัดไปขาย เพื่อเอาเงินมาหมุนใช้ในครอบครัวเนาะท่านผู้ชม นี่ก็ใกล้สิฮอดนาแล้วแหละ เฮาก็ได้ออกมาฮอดทุ่งนาแล้วเนาะท่านผู้ชม มากะมากับอ้าย แล้วกะสาวมาซ่า เพิ่มสมาชิกอีกหนึ่งคน สาวเปียก เพิ่นได้ออกมาช่วย สิพาไปปลูกผักกันแหละท่านผู้ชม จูดสวน ปลูกผัก นี่ก็มาฮอดนาแล้ว ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดเถียงแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็คือบ่อนไว้ข้าวเพิ่น ตอนเฮาเกี่ยวข้าวเด้ เพิ่นก็ขนเข้ามาไว้อยู่นี่ นี่ก็เป็นนาป้าของสาวหลงเอง บ่อนนอนลาว ฮ้อน ฮ้อนท่านผู้ชม แดด แดด เซาเมื่อยก่อน บัดนี้ เซาเมื่อยแล้ว จั่งสิไปจูดสวน ตอนนี้สาวหลงกะสิไปจูดสวนเนาะท่านผู้ชม จูด เพราะว่าคันบ่จูดแหละ เวลาเฮาหว่านในผัก แลมดมันสิมากัด เพราะว่าดินมันเย็น ถ้าเฮาจูดแลมันบ่มาใกล้เลยท่านผู้ชม เฮาหว่านในผักมันก็จะบ่อันนั้น บ่มากิน คือสาวหลงหว่านในนาของสาวหลงนะ บ่ได้จูด หว่านในผักไปบักหลายๆ ออกหน่อยเดียวหนึ่ง มดมันมาหามเอาไปจนหมด สาวหลงก็มาฮอดอันสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม สิจูดอันพวกเราถางไว้นี่แหละ พวกหญ้านี่แหละ โคตรแดดเลยตอนนี้ โอ้ บรรยากาศ ท้องฟ้าก็บ่มีเมฆจักก้อนเลย ตอนนี้สาวหลงกะสิจูดเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อน
ติดแล้ว
ไฟไหม้มือฉัน เก็บใบไม้มาใส่ให้มันลุก ฮ้อนฮ้อน บรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้ แดด แดดท่านผู้ชม มันก็สิลามมาเองแล้ววะเนาะ
บ่
ตอนนี้สาวหลงกะจูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม กะปะให้ไฟดับแล้วกะ กับบรรยากาศที่เย็นๆแหน่ เฮาจั่งสิได้มาปลูก เพราะว่าตอนนี้มันฮ้อนแฮง ตอนนี้เพิ่นกาได้ตักน้ำมาหด หด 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 แล้วก็จึงสิได้ปลูกตามหลังเนาะท่านผู้ชม ถ้าสิปลูกก่อนแล้วก็จั่งมาหดน้ำก็ย้านในผักในหมักแตงโฮมกัน
แกดีหรอ
ตอนนี้สาวมาซาเพิ่นก็กำลังปลูกเนาะท่านผู้ชม ในหมักแตง คุมละห้าใน เอาซักลงหรือบ่ บ่ได้เอาไว้ค่ะ ขวาทางขวางบ่มาซะ
ซักลงมันจั่งออกไว เป็นหัวมันขึ้น
มาคุมนี่ก่อนนะ เก็บขึ้นดูไหม
เบิ่ง บีบข้างในลง
ทางใหญ่ๆ มันนะ แม่บอก
เบิ่งนะ
เด้ เอาทางนี้ลงนี่
ถืกแล้ว
ค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่เนาะ ผู้ปลูกก็ปลูก ผู้หดก็หด คุมละห้าใน สาวมาซาปลูก คือดำนานี่แหละ ก็บ่ฮู้ว่ามาซามันพูแล้วมาซา ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นสิออกหรือบ่ออกเนาะท่านผู้ชม บัดถืกบางธงออกไวก็ 3 มื้อ บางธงก็ 7 มื้อ ตอนนี้เฮาปลูกกะใกล้สิแล้วแล้วเนาะท่านผู้ชม เหลือแถวเดียวนี่แหละ รวมทั้งเบิดกะห้าแถว แม่เพิ่นให้เพิ่นออกมาปลูก สาวมาซา เพิ่นปลูกว่าดกว่า หมากคู่ข้อ
โอ้ย บ่มา
ตอนนี้ตะเว็นกะเพียงปลายไม้แล้วเนาะท่านผู้ชม ค่ำเลย พอดีปลูกแล้วนี่เราก็จะเมือ หลังจากที่สาวหลงกับสาวมาซาได้ปลูกหมากแตงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้อันไล่งัวเมือเนาะท่านผู้ชม ยามตอนมาแหละขึ้นรถมา ตอนเมือได้ไล่งัวเมือท่านผู้ชม เพราะว่ามันค่ำแล้วตอนนี้ก็ ถ้าบ่ไล่เมือเพิ่นก็บ่อยากเมือเพิ่นอยากนอนนา สำหรับคลิปนี้สาวหลงก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคนกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามสาวหลง และเป็นกำลังใจให้สาวหลงตลอดมา ขอบคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบาย